สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะย้อนไปตั้งแต่วันจันทร์ อารมณ์ดีตั้งแต่วันจันทร์เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีเป้าหมายใหม่นะคะ อารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะ เราก็จะเปิดร้านนะคะ ก่อนไปทำงานกันค่ะทุกคน นี่เลย มาพร้อมกับพวงหรีดสวยๆ กันเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์ก็จะแต่งตัวเรียบร้อยกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆ นี่เลย ใครที่สนใจดอกไม้นะคะ ก็สั่งเข้ามาได้ มาถึงที่ทำงานนะคะ ก็ลุยงานกันเลยค่ะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราลาพักผ่อนกันไป 3 วันค่ะทุกคน งานก็เลยกองเต็มโต๊ะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเอกสารการเงิน ฎีกาเบิกจ่ายเงินต่างๆ ด้วยนะคะ ที่ได้รับมอบหมายนอกจากงานทำฟันของเรานะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นวันอังคารเช้านี้นะคะ วันอังคารก็นี่เลยค่ะ ทำลิลลี่ค่ะทุกคน ลิลลี่เขียวขาว นี่ องครักษ์ของเรานะคะ นี่เลย มาช่วยมาเป็นเพื่อนนะคะ ตอนเช้าๆ ก็ทำให้เราได้มีเพื่อนในตอนเช้านะคะ แมวเหมียวทั้งหลาย นี่เสร็จแล้วค่ะ ใครที่สนใจสีเขียวขาวนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ อันนี้คือที่สำคัญ รอกินอาหารค่ะทุกคน นี่เลย หิว ก็เราจะให้ประมาณเวลา 6 โมง นี่สวนสัตว์ค่ะทุกคน คางคกก็มีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ได้เวลาเปิดร้านค่ะ วันอังคารสดใสใส่สีชมพูจะได้สดชื่นนะคะ ปลุกพลังกันหน่อยค่ะ เปิดร้านค่ะ เปิดร้าน นี่เลยค่ะ พร้อมไปทำงานนะคะ เราก็ต้องแบบว่าปลุกพลังในการตื่นให้ไปทำงานกันหน่อยนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารค่ะ สู้ๆ นะคะทุกคน ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เราก็จะแวะส่งลูกก่อน ก่อนลงรถ <laughs> อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้มีอะไรเนาะ การเงินค่ะ วันนี้มาเป็นการเงินปังมาก คือที่การเงินที่รพสตนะคะ ก็จะมีคนไข้คนป่วยโรคความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอมาจากโรงพยาบาลน่าน ก็จะมารับยาที่นี่ ก็สิทธิ์เบิกได้จ่ายตรงก็อาจจะต้องจ่ายเงินเองเงี้ยค่ะ ก็เลยออกใบเสร็จ วันพุธค่ะ ลุยกันต่อนะคะ วันพุธเป็นวันที่นี่เลย คาจิกิ มาเยือนบ้านเราค่ะทุกคน โห ลุ้นมาก ตอนแรกนึกว่าจะโดนน้ำท่วมหลังบ้านซะแล้วนะคะ แต่ก็มาประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ได้เยอะกว่านี้แล้ว ปกติก็น้อยกว่านี้ แต่ครั้งนี้ก็คือน่าจะเยอะ เพราะว่าน้ำอ่างเก็บน้ำที่ใกล้ๆ บ้านเราอะค่ะ มันล้นสปริงเวย์อะไรเงี้ยเนาะ มันก็เลย เยอะขึ้นค่ะสำหรับเราก็ไปทำงานนะคะ เฝ้าระวังที่บ้านก็เป็นยาย เป็นพ่อบ้าน แล้วก็เป็นพี่สาวนี่ทุกคนมาเยือนกันเยอะจริงๆ พอไปทำงานก็นี่เลย ระหว่างทางนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกทั้งคืนค่ะ ก็จะมีน้ำท่วมขังได้ง่าย เพราะว่าครั้งที่แล้วที่น้ำท่วมขังแล้วทีนี้มันระบายได้ไม่หมดเนาะ เป็นขี้โคลนอะไรต่างๆที่ไม่ได้ ทำความสะอาด อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบอุดตันเนาะ ทำให้ช่วงระหว่างการไปทำงานของเรานะคะ จะมีน้ำขังตรงนี้นี่ใช้ความระมัดระวังนะคะ กลัวที่สุดก็คือน้ำเข้าเบรกแล้วมันจะดังอีดอาร์ตอีดอาร์ตกันนะคะทุกคนนี่เลย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่ก็ต้องระมัดระวังเนาะ เราเองขับรถยนต์เราก็ต้องระวังให้มอเตอร์ไซค์ด้วยเนาะ ไม่งั้นเขาก็จะเปียกกันไปหมดนะคะ รถยนต์ก็ ลุยได้บ้างนะคะ คาจิกิรอบนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ตอนกลางวันก็ลุ้นกันใหญ่เลยนี่เลย ขับรถผ่านเข้าไปในเมืองน้ำขึ้นค่ะทุกคนนี่ แล้วก็มีน้ำหน้าบ้านของผอ.รพ.สต.ของเรานะคะ นี่พอดี แวะออกหน่วยแล้วก็เข้าไปที่บ้าน นี่ อาหารกลางวันวันนี้นะคะ หมูทอดหมูทอด
อุ้ยขึ้นสูงอะ
ค่ะวันนี้ก็นี่เลยน้ำขึ้นสูงสุดก็น่าจะประมาณนี้
มาแล้วเร็วกว่านี้
ตอนนี้คือรับลูกแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ ค่ะวันนี้หลังจากที่เลิกงานนะคะ เราก็มาจัดพวงหรีดกันต่อเลยค่ะทุกคนจนค่ำจนมืดกันเลย เพราะว่าเหลือพวงเดียวค่ะ มัวแต่เที่ยวไปโน่นไปนี่นะคะ ก็ต้องแบบ จัดไว้เผื่อว่ามีลูกค้าที่ต้องใช้งานด่วนเนี่ยค่ะ เราก็จะเตรียมไว้ที่ร้านส่วนใหญ่ก็จะเตรียมไว้อย่างละ10พวง แต่อันนี้คือช่วงก่อนมาคือเอาไปส่งลูกค้าเพิ่งมาเนาะก็จะเริ่มจัดใหม่นะคะเพื่อนๆชีวิตประจำวันก็อย่างเงี้ยค่ะ ไปทำงานกลับมาก็มาทำงานดอกไม้ สวัสดีวันพฤหัสค่ะ เอาความน่ารักของลิซ่ามาฝากนะคะ นี่เลย นอนตะกร้าดอกไม้เฝ้าเลยนะคะทุกคน มีแมวก็น่ารักแบบนี้แหละนี่ พอเห็นตัวหนึ่งก็จะไปเล่นกับอีกตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปอีกตัวหนึ่งเราก็จะเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือจะอยู่กับเขาแค่5นาที10นาทีนี่แพนเค้กมาแล้วหิวข้าว เช้าๆก็จะมากินข้าวสายๆก็จะหนีไปที่อยู่ที่วัดนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยอยู่บ้าน แต่ตัวอื่นๆนี่ก็คืออยู่บ้านกันหมดเลย วันนี้ค่ะเป็นวันพฤหัสนะคะ เป็นวันที่ต้องออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงค่ะ ดอกไม้สวยพี่ภารโรงเขาปลูกแล้วก็แบบเซลฟี่กันหน่อยนะคะทุกคน เรียกพลังเรียกพลังค่ะ การไปเยี่ยมบ้านก็ เป็นการให้กำลังใจผู้ป่วยนะคะแล้วก็แนะนำการดูแลสุขภาพช่องปากต่างๆนะคะวันนี้ก็ไปได้3หลังด้วยกันนะคะ แล้วแต่ช่วงที่พี่พยาบาลเขาจะออกเราก็จะออกร่วมด้วยนะคะทุกคนก็ เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งในการทำงานนะคะขับเคลื่อนงานไปด้วยกันเป็นการบูรณาการงานเข้ากับงานอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะช่องปากไม่ว่าจะสุขภาพโดยรวมต่างๆค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะวันศุกร์แล้ว นี่วันศุกร์มีออเดอร์พวงหรีดพัดลมค่ะทุกคน วันศุกร์ผ้าไทยเดี๋ยวมาโชว์ให้หน่อยเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันศุกร์ผ้าไทยค่ะใส่แบบเรียบร้อยเลยค่ะวันนี้นะคะหญิงไทยใจงามค่ะทุกคนก็จะ นุ่งซิ่นนะคะนุ่งซิ่นนุ่งผ้าถุงวันศุกร์กันนะคะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะก็หมดไปใน1อาทิตย์นะคะก็เป็นอาทิตย์ที่ดีนะคะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ